อันดับต่อไปให้เจ้าคุณแม่สนั่น ลมบน เป็นผู้มาอธิบายบุญบาปห้ามเว้าเลี้ยงตาย บ่ต้องเอามาเชียวเอาแตะบุญสิหนุนหัวใจเจ้าของเอากำลังใจให้เจ้าของเอากำลังใจให้พ่อให้แม่ขอโทษเด้ออนุญาตเด้อหลวงพ่อผู้นั่งฟังอยู่นี่ก็ดีด้วยสติปัญญาท่านได้มานั่งรับรู้ว่าหมอลำเขาเฮ็ดจังสี่ตีหมอลำก่อนเขาเป็นจังสี่ตีก่อนก็ก่อนแท้ๆล่ะหลวงปู่แต่ว่ามือนี้ซอยมันม่วนเซิน มันอาจจะมีปะปนกันไปบ้างสิ่งดีสิ่งงามสิ่งบ่ดีสิ่งบ่งามเอออันใดดีก็เอาไปประดับไว้อันใดบ่ดีก็เหยียบอยู่นี่ย่ำอยู่นี่เอาไว้ถมดินไว้อยู่นี่ลูกเต้าเล่าหลานขอโทษขออโหสิ สาธุย่างมาแต่หมู่หมอลำบ่ท่านขึ้นหันมานั่งตากแดดอยู่ผู้เดียวบาทเนี่ยหวังอยากมารับฟังลำมือนี้เฮากันลำเป็นกาบเป็นกรเออเป็นกาบเป็นกรให้พอเป็นฟังกาบจังใดกรจังใดหยาบจังใดเศร้าสวงจังใดเฮาก็จังค่อยว่ากันอ่ะบาดนี้นาทีอุบาสกอุบาสิกาเฮาก็เว้าเด้อบาดนี้เด้อเออศาสนาพิธีทางศาสนาเฮาก็เว้าบาดเนี่ยเอา
ขอบคุณค่ะ ขอกราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้าทุกทุกลูกทุกทุกองค์ค่ะน้อย เออ เด็กหญิงสนันมาอีกรอบสองละเด้อค่ะเด้อ ถ้าขาดตกบกพร่องอีหยังผู้ขาขอกราบประทานอภัยไว้หลายๆเด้อ ค่ะลังเทือมันขาดตกบกพร่องไปบัณฑิตก็ย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลง หองคำย่อมถึกบ่วงคุ้ยบักเข่าย่อมตื่นไถ ปลาไหลย่อมตื่นลั่นฉันก็ต้องตื่นเกิดเธอก็ต้องตื่นทานหัวล้านย่อมตื่นตะเกียงเป็นธรรมดาเนาะนายกชินกรของเฮาค่ะเอาหมอแค้นบักลาซื้อจังไหนก่อน
เสี่ยอำนาจครับ
โอ้ ฉายาอำนาจฉายาวางไหน
แก้วสร้างเนาะ
<laughs> อันอันนี้เปรียบแล้วคือปิดทองหลังพระเด้เนี่ยเออเขาจะดีได้กับขอบหมอแค้นเด้กับคนฟังเด้เอา จ้าลูกไส้พ่อใหญ่เหรียญพี่เหรียญเอ้ยมามวนน้ำกันอายเอ้ย เออผู้เฒ่า เอาละนี่ปีลีเอ้ยแจมเจ้าปีลี ปีลีเอ้ยแจมเจ้าปีลี ให้จำเอาสาพีสนันน้อยนักกวี บ่ผู้ดี บ่ผู้งามเชิญตามหาสู่เสียงสนั่นน้อยดอนคากอกปากว่าก่อนลำตั้งแต่กีแต่ก่อนฉันอยู่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เกิดอยู่บ้านดอนกาเด้อตำบลหนองแป่นอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เคยได้ยินมาดนเป็นคนจนโศกา ทั้งอยู่เดียวเปลี่ยวกาย คิดแต่ใช่คนดีเพียกะบองว่าซาไอ้น้องคอยหาลำมาวาสนานางลงพี่สิคงมาใส่ ใส่บอนนอย สาวหน่อย <laughs> สว นมัสการหลวงปู่กลับมาพอดี โอละนอ ฮานวน เอ ย เอา ขออนุญาตพี่จะรัดลุกขึ้นมาพี่จะเข้าเป็นครูในอายเอ้ยเออแม่สุวรรณหน่อยก็เป็นครูกันหมอลำหลายคนเนาะ อืมลำมาว่าท่านถามข่าวทำข้าวจะเถื่อบัดนี้เดินทางมาลำสะกอนอืม หมายความว่าวันนี้ได้เลือกลำมุดมเดชโดยสวัสดิ์เป็นวันจัดกองบุญพอสัทธาทาน